สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆทท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ รีวิวให้ชมอีกแล้วนะครับ เป็น Toyota วีโก้แชมป์นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ กระจกเดิมนะครับ มีการเก็บสีมาบ้างไหมมีการเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นบางชิ้นเล็กๆนะครับสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ให้โทรหาได้เลยนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนเลยฝั่งทางด้านนี้นะครับ มีการทำสีมาบ้างนะครับ คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวานะครับ จะเป็นเดิมทั้งหมดเลย วันนี้ฝนตกนะครับ อาจจะโปรยๆบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยรีวิวท่ามกลางสายฝนเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ก็เป็น Toyota วีโก้แชมป์นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปเลยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ให้จดเบอร์โทรไว้ก่อนเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับคันนี้สนใจโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัวทั้งกันด้านหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลย ทั้งห้องเครื่องภายนอกภายในนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็ขออภัยด้วย ฝนตกนะครับ ก็เป็นการรีวิวแบบท่ามกลางสายฝนเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มาดูไฟตาด้านหน้าของเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยไม่มีแน่นอนนะครับร่องรอยขูดขีดไม่มีนะครับ ทุกอย่างนะครับ แก้มซ้ายแก้มนี้เดิมนะครับแผ่นฝากระโปรงสีเดิมโรงงานนะครับ ยังเดิมๆเลยนะครับ ทุกอย่างนะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าโรงงานฝากระโปรงไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ มีแต่ไอน้ำที่ตกฝนตกใส่นะครับ ตอนนี้ผมรีวิวท่ามกลางสายฝนให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับ เป็นโครเมียมเดิมแท้แน่นอนนะครับ ของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ มีการเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างด้านแก้มนะครับ แก้มซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็มีการทำสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ถือว่าสภาพยังโอเคนะครับ กระจกเดิมโตโยต้าแท้นะครับร่องร่องหลังคานะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบี้นะครับ ก็คือใสปิ๊งเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ของเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานด้วยนะ ตัวนี้ยังไม่เคยทำสีเลยนะครับ กันชนหน้าเป็นสีเดิมโรงงานไม่เคยเก็บงาน ไม่เคยเก็บสีเลยนะครับ ซุ้มนะครับตะเข็บก็เป็นของเดิมสีเดิมอยู่นะครับ ยังก็ถือว่าโอเคนะครับ โลโก้ไฮลักซ์นะครับมีนะครับ กระจกด้านข้างเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งทางด้านนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ไม่มีร่องรอยอ่า ปะผุมานะครับ ไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยเนียนนะครับ กระจกนะครับ เป็นโตโยต้าเดิมแท้ ตัวนี้ก็เป็นโตโยต้าเดิมแท้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ร่องรอยทุกอย่างนะครับ เดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ แต่ด้านนี้เคยสีเคยทำมาคือตัวนี้ชิ้นนี้นะครับ ก็ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ เคยทำสีมานะครับ เคยทำสีมาเนี่ยจะเป็นรถชนมาหรือเปล่านะครับ ลูกค้าอาจสงสัย ไม่นะครับ ประตูด้านข้างของเดิมแท้โรงงานนะครับ ตัวนี้ด้านข้างเดิมเดิมแท้โรงงานนะครับ ตัวตัวนี้นะครับน็อตนะครับ มีการขยับเขยื้อนบ้างนะครับ ตัวนี้ฝั่งทางด้านนี้นะครับ แต่ไม่มีการนะครับ ประตูเดิมไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คของเดิมแท้โรงงานหมดเลยนะครับ เห็นไหมสวยด้วยนะครับ ของเดิมแท้โรงงานทุกอย่างนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับ ของเดิมชัดเจนเลยนะครับ ประตูด้านข้างไม่มีการแกะไม่มีการแงะนะครับ ไม่มีมานมานะครับ ด้านข้างสวยใสเลยนะครับ ก็คือน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างตัวเดิมของโรงงานแท้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คของเดิมแท้โรงงานนะครับคันนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบท้ายคลิปนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสน กลางๆเองนะครับ สามแสน กลางต้นๆไม่แพงเลยนะครับ อย่างที่คิดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดูนะครับสมุด bookmark อะไรโตโยต้ายังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็นะครับแผ่นจอตัวนี้นะครับ ทุกอย่างยังสภาพเดิมนะครับเบียใส่ ยู เอส บี Flash Drive ได้นะครับอยู่ตัวนี้นะครับ เล่น เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ได้นะครับอันนี้นะครับเป็น ซี ดี อ่า เอ็ม พี สาม ได้ ยู เอส บี นะครับ ก็เสียบได้นะครับ เสียบโทรศัพท์เสียบได้ใช้งานได้ ตัวนี้ไม่หักไม่ชำรุดนะครับ หลังคาเช็ดออกทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะนะครับ ผมทำให้เองเลยกับมือนะครับ ตัวนี้ผมทำเองเลยนะครับคันนี้ก็หลังคาด้านบนผมเช็ดเองนะครับ ก็ทำเองเลยนะครับ ลงมือทำนะครับ ส่วนนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับ พื้นนะครับสวยด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะคันนี้นะครับ ก็นานบงมันแคปเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ มาต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ท่ามกลางสายฝนโปรยๆนะครับ อาจจะเป็นเห็นหยดน้ำบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยล้อแม็กผมใส่ล้อแม็กรีโวให้เลยนะครับ เป็นแม็กนะครับ เป็นยางสองหกห้า หกห้าขอบสิบเจ็ดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยแน่นอนนะครับ สติกเกอร์อย่างที่ว่าฝั่งทางด้านนี้เคยทำสีมาก็เคยทำมาบ้างนะครับ ก็เป็นสวยๆดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ กระจกโตโยต้าเดิมแท้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้มีรอยลักยิ้มบ้างเล็กน้อยนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับกันชนท้ายไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับแผ่นฝาท้ายนะครับ ก็ยังเป็นโทนนะครับของสีเดิมยังอยู่โรงงานอยู่เลยนะครับ เดิมแท้ไหมครับ ด้านท้ายถือว่าทำสีมาตัวนี้เม็ดอาร์คด้านท้ายของเดิมแท้โรงงานนะครับ ทุกอย่างนะครับ รอยทุกอย่างเดิมแท้นะครับ พื้นกระบะนะครับ ด้านข้างนะครับ ของเดิมแท้ไม่เป็นสนิมไม่ผุแน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอย แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็ถือว่าสภาพโอเคเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งทางด้านขวาบ้าง รอยเม็ดอาร์คก็ของเดิมแท้โรงงานอีกเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มาฝั่งทางด้านนี้นะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นของเดิมโรงงานแท้ตัวนี้นะครับฝั่งทางด้านนี้ยังเป็นของเดิมบางๆนะครับฟังเสียง นี่นะครับก็ถือว่าไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับก็ถือว่าเนียนด้วยนะครับไม่มีการทำสีมาเลยนะครับฝั่งทางด้านนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นกระจกโตโยต้าเดิมอันนี้ก็เป็นโตโยต้าเดิมเหมือนกันนะครับหลังคงหลังคาเป็นไงนะครับหลังคานะครับถือว่าสวยงามมากไม่มีรอยผุบรอยบี้เลยนะครับร่องรอยตะเข็บตัวนี้นะครับเด่นชัดมากครับของเดิมไม่มีการแกะไม่มีการแงะเลยนะครับสวยๆด้วย เดิมๆสวยๆนะครับอันนี้นี่ของแท้ครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับผมบอกหมดเลยร่องรอยประตูด้านข้างฝั่งทางด้านขวานะครับของเดิมแท้นะครับไม่มีร่องรอยการชนมาหนักมากแน่นอนนะครับตัวนี้ฝั่งด้านในในนะครับร่องรอยตัวครับไม่มีนะครับ ตัวนี้หักนะครับตัวนี้หักเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับผมเปลี่ยนให้นะตัวนี้มือเปิดนะครับไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับตัวนี้หักนานนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะงัดแรงมากนะครับ ตัวนี้กระจกพับได้นะครับชั้นวางแก้วมีไม่หักไม่ชำรุดช่องแอร์ไม่หักไม่หักไม่ชำรุดด้วยนะครับทุกอย่างเรือนมงเรือนไม้นะครับโอเคนะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย กิโลนะครับก็อยู่ตัวตัวนี้นะครับปี สองพันสิบสาม หัวกงหัวเกียร์ถือว่าสวยงามมากนะครับทุกอย่างนะตัวนี้หลังครับไฟแว่นตาใช้ได้นะครับไฟเปิดออกครบทุกอย่างนะครับถือว่าโอเคด้วยนะครับพื้นพรมเป็นยังไงบ้างนะครับด้านข้างนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนครับทุกอย่างนะ ก็ปี สองพันสิบสาม ก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่ากิโลก็น่าจะใช่นะก็อยู่ประมาณราวๆกับรถผมผมที่อยู่บ้านที่พ่อใช้งานอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เก้าหมื่น กิโลของพ่อผมใช้นะครับก็ถือว่า ยังใช้งานหนักกว่าคันนี้อยู่นะครับคันนี้ก็ถือว่าจอดมากกว่านะครับมาดูห้องเครื่องนะครับคราวนี้ผมจะพาดูห้องเครื่อง สำหรับคันนี้นะครับ เออนี่นะครับ อ๋อ อัพขอโทษได้นะครับห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับมาดูนะครับ นี่แหละครับคือรถวิ่งอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลน้ำกระปุกน้ำยาหล่อเย็นตัวเดิมโรงงานนะครับน้ำยากระปุกตัวนี้ของเดิมโรงงานนะครับดูครับห้องคงห้องเครื่องนะครับสวยใสมากเลยเห็นไหม เห็นไหมครับใสจริงนะครับไม่มีคราบน้ำมันให้เห็นเลยนะครับแท่นคงแท่นคลัตช์ทุกอย่างตัวเดิมโรงงานหมดเลยนะครับอันนี้สภาพเดิมแท้นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนจริงๆเลยนะครับของเดิมฝากระโปรงน็อตของเดิมโรงงานแท้นะครับทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับรอยขีดโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะครับรอยนะครับสติกเกอร์ของรอยขีดโรงงานยังอยู่แบบยังถือว่าใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับสายพงสายพานนะครับตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่ครบของโรงงานรอย mark ยังตัวเดิมของโรงงานยังอยู่ครบนะครับรอยช่องปลั๊กแอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับไม่มีการขันไม่มีการทำอะไรเลยนะครับของเดิมโรงงานทุกอย่างนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ซุ้มวงซุ้มเดิมข้างในเดิมแท้แน่นอนนะครับ ฝั่งทางด้านนี้แก้มฝั่งทางด้านนี้มีการขันมาอย่างที่ผมรายงานว่าเคยทำสีฝั่งนี้มาน็อตฝาไม่ขยับเขยื้อนนะครับ ก็ถือว่าซุ้มข้างในของเดิมแท้แผ่นมอกยังอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจปี สองพันสิบสาม แท้แน่นอนนะครับวันนี้ไฟตาตัวเดิมโรงงานนะครับ ของเดิมโรงงานแท้ กระจังหน้าของเดิมนะครับกันชนหน้าสีเดิมโรงงานยังไม่เคยทำนะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับ กับคันนี้นะครับ แล้วมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวผมให้สตาร์ทให้ลูกค้าได้ฟังกันเลย กับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ไม่ใช่ วี เอ็น นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า วีโก้แชมป์บางที่เขาขายถูก อ่า ตัวรุ่นปีเดียวกัน แต่ทำไมตัวนั้นขายแพงกว่าตัวนี้นะครับ เพราะมันจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ เป็น หนึ่ง เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับ สอง กับ วี หนึ่งร้อยยี่สิบ Turbo ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะไม่มีเป็น วี เอ็น จะเป็นเครื่อง Turbo หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ตัว วี เอ็น จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ต่างกันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าแค่นั้นนะครับ แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับรถ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ วิ่งรถวิ่งไม่ถึงแสนกิโลเนี่ยก็อยู่แน่นอนนะครับก็ระดับนี้เลย หม้อน้ำเดิมโตโยต้าแท้นะครับ คอมโตโยต้าเดิมแท้นะครับ รอยมาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ อ่า ลูกค้าสนใจแล้วสิครับ ราคาเท่าไหร่เนาะนะครับ เดี๋ยวไปชมช่วงล่างเสร็จแล้วค่อยมาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมช่วงล่างกันเลยครับ ตอนนี้เลยนะครับ มีแค่นิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ยแหละครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เอาขึ้นลิฟต์ให้ดูเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ยังไม่มีการพ่นกันสนิม ยังไม่มีการพ่นอะไรเลยนะครับ ตัวกันชนด้านหน้ามีร่องรอยบ้างเล็กน้อย แต่เป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ ยังไม่มีทำสีนะ ตัวนี้รอยหมุดเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างของเดิมโรงงานแท้นะครับ ตัวนี้ของเดิมจริงแท้แน่นอน รอยหมุดทุกอย่างนะครับ แผ่นเดิมของโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีนอนนะครับ ดุมล้อสวยใสมากนะครับ เห็นไหมลูกงงลูกหมากนะครับ ซ้ายขวาของเดิมแท้โรงงานนะครับ ยังเป็นตัวเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยแน่นอน อันนี้ไม่มีการพ่นกันสนิมไม่มีอะไรเดิมๆนะครับ ใต้ท้องใต้ท้องนะครับ เห็นไหมน็อตนะครับ หัวเกียร์ทุกอย่างยังเดิมสภาพเดิมไม่มีการขันอะไรเดิมๆนะครับ ท่อไอเสียตัวเดิมตัวนี้ยังอยู่เลยนะครับ ท่อคงท่อแคสยังอยู่ครบหมดนะครับ คัสซีสวยด้วยนะครับ ดูใต้ท้องใต้ท้องนะครับ ไม่มีการขยัน และน็อตที่สำคัญน็อตไม่มีการขยันขยับด้วยนะครับ ตัวนี้สวยด้วยนะครับ ใต้ท้องใต้ท้องน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับ ซื้อรถมือสองต้องดูแบบนี้นะครับ ใต้ท้องใต้ท้องเนี่ยอย่าให้มีน้ำมันเครื่องซึมมากนะครับ ก็ต้องเป็นแบบนี้เลยใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกยางปั๊มบงไอพวงมาลัยนะครับ ไม่มีซึมนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับ รอยมงรอยมาร์กนะครับ เห็นไหมครับ การโค้งการโค้งยังอยู่เหมือนป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย แล้วก็ด้านข้างนะครับตะเข็บสวยๆเลยนะครับ ของเดิมแท้โรงงานแท้แน่นอนนะครับ รอยนะครับปั๊มบงปั๊มเบรกสายทุกอย่างนะครับ ท่อส่งท่อไอเสียใต้ทงใต้ท้อง ไม่มีผุแน่นอนนะครับ รอยมาร์กทุกอย่างของเดิมแท้นะครับ เนี่ยแล้วก็ถามว่าเดี๋ยวนิพนธ์ออโต้คาร์พ่นกันสนิมไม่ได้ไหมพ่นให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราปวยให้ แต่ตัวนี้ผมให้ดูแบบสภาพเดิมๆของเดิมๆก่อนนะครับ รอยสีแต้มของโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ทุกอย่างนะครับ หมุดเม็ดองค์เม็ดอาร์คของเดิมแท้นะครับ ทุกอย่างใต้ท้องใต้ท้องของเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหรือว่าทำสีอะไรมามากมายนะครับ อย่างว่าฝั่งทางด้านนี้ของเดิมโรงงานแท้นะครับเห็นไหมเดิมแท้แน่นอนนะครับ รอยหูดงหูแหนบยังเป็นตัวเดิมยังไม่เคยขันเลยนะครับยางอะไรถือว่าใช้งานได้นานนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพใต้ท้องยังคงเดิมๆนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ แท่นกงแท่นเกียร์แท่นอะไรต่างๆ ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีการซ่อมเกียร์มานะครับ มีแต่ร่องรอยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มานะครับ เนี่ยเขาเคยเปลี่ยนตามรอบนะครับ เนี่ยก็เปลี่ยนแล้วก็มีน้ำมันเครื่องซึมเฉยๆออกมานะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ เป็นรอบนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ต่างๆเลย ลูกค้าสนใจนะครับ เห็นไหมผ้าบงผ้าเบรกตัวนี้ยังเป็นของเดิมติดแต้มไว้สียังเป็นของเดิมเลยนะครับสำหรับลูกคันนี้นะครับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับร่องรอยตะเข็บด้านข้างนะครับ ของเดิมแท้โรงงานไม่มี รอยทำมาแน่นอนนะครับ อ่านะครับ ดูช่วงล่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาไปฟังราคากันเลยครับ เป็นไงบ้างนะครับ ดูไปจบหมดแล้วนะครับ ทั้งภายนอกภายในอะไรต่างๆนะครับ ทั้งช่วงลงช่วงล่างกับวีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสาม คันนี้ ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับวีโก้แชมป์แคปเปิดได้ปี สองพันสิบสาม สองจุดห้า นะครับ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์เริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสอง สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ค่างวดก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คันนี้โทรหาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้ ในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับวีโก้แชมป์สวยๆนะครับ แคปเปิดได้คันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อรองกันได้เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี เครดิต เอ เอ นะครับ เริ่มต้นที่ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือว่าฟรีดาวก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ค่างวดก็ประมาณ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน นะครับ สนใจก็โทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ส่วนคันนี้ รอชมคลิปเต็มได้เลยกับ วีโก้ Smart Cab ปี สองพันสิบเอ็ด ในราคางวด สี่พัน กว่าบาทนะครับ คันนี้ในราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ เดี๋ยวท้ายคลิป ไม่ใช่ เดี๋ยวรอติดตามกันกับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ วีโก้นะครับ คันนี้ Smart Cab นะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ ในราคา สองแสน กว่าบาทเองนะครับ สนใจค่อยโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ วีโก้ Smart Cab อีกหนึ่งคันนะครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด รอชมคลิปเต็มได้นะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ในราคา สองแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้ดาวเท่าไหร่นะครับ ได้นะครับ ก็ โทรหามาก่อนนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ คันนี้ วีโก้ Smart Cab ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวยังไงรอชมคลิปเต็มได้นะครับ ใจเย็นๆ แต่วันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนิดๆนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพนี้เลยตามนี้เลย สองแสน กว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวรอเท่าไหร่ รอลุ้นกันนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว รอชมนะครับ แต่ผมให้ดูคันนี้ไปก่อนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจนะครับ ให้โทรหานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทย อยากได้รถมือสองสภาพดีต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้ว ร้านอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ถนนสารคามโกสุมนะครับ หมายเลขอ่า หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทางร้านนะครับ จะไม่มีการโอนมัดจำก่อน จนกว่าลูกค้าจะแอดไลน์คุยกับนิพนธ์ออโต้คาร์เท่านั้นนะครับ แอดไลน์วิดีโอคอลคุยเห็นหน้าเห็นตาเห็นรถ นะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ถึงจะให้จองมัดจำนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เพิ่มเพื่อนมาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ไม่มีแอด ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีเฉพาะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เพิ่มเพื่อนมาได้นะครับใน ไอ ดี นะครับ แล้วก็ต้องวิดีโอคอลนะครับ แล้วก็รู้จักค่างวดก่อนค่อยมัดจำ ไม่ใช่ว่าเห็นราคาถูกแล้วเอาไปมัดจำ เผื่อมีคนเอาไปแอบอ้างนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ติดตามในเพจนิพนธ์ออโต้คาร์ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ ฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าคันไหนคันนี้ยังว่างยังโสดสนใจโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก หรือต้องการ วีโก้ Smart Cab นะครับ คันนี้ โทรหาได้เหมือนกัน ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการทั้งสองคัน ส่วนรถเดี๋ยวรอชมรีวิวหลายๆคันที่จอดอยู่ในนี้นะครับ รอชมไปเรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ